น้องพลอยอันนี้คือเอาจริงเลยนะ
เอาจริงอะไร
พี่จะพยายามฆ่าตัวตายให้เร็วที่สุดนะแล้วเธอก็หาวิธีช่วยพี่ให้ได้เข้าใจไหม
ไม่
<laughs>
อยากตายมึงตายไปเลย
อะไรวะก็ช่วยกันหน่อยดิเก่งนะเอาจริงนะ
<laughs>
ถ้าช่วยได้ถือว่าเก่งถ้าช่วยไม่ได้ถือว่ากาก แดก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 
มันคือแม่งไม่หายง่ายเลยเว้ยของที่เราต้องการ
คุณพ่อ พ่อ
ว่า
หนูจะตายแล้วคุณพ่อ
ไอสัตว์
<laughs>
เออกูยอมกากไอ้เหี้ย
เก็บเบบี้คี มาไหน มันเป็นกุญแจของเบบี้อันบอกอยู่
ก็ไปเปิดทุกห้อง
อะ เหี้ย เฮ้ยชั้นบนขึ้นได้ด้วยเหรอแจ๋วว่ะ เอ้าเพิ่มเลือดได้อีกแล้ว เอ้าไม่กันล็อกแล้ว วัด
คนตีเนาะ
<laughs> วัด เฮ้ยเอ้า <laughs> เฮ้ยลุกไป
<laughs>
แบตเตอรี่กินแล้ว ฮึบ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 ไอ้ <laughs> นี่ถังขยะ
ครั้งนี้หนูหากุญแจไม่เจออะ
ถังขยะถังขยะถังขยะอึบอึบเดี๋ยวอึบอึบ กิน
สัตว์
ไม่ตาย ไม่มียายกันเหรอวะ มีอะไรใครฆ่าตัวตายไหมเนี่ย โอ้โหมันปิดทุกราวเลย Power Dookie Block คอนเอาไว้ทำอะไรได้มันตีหัวพ่อ เอ้า
เดี๋ยว
แฮมเมอร์หนู
ไอ้ลูกพี่อ่ะ
รู้เหี้ย แฮ่
เกลียดมึงตายไปเลยไหม ตายไปเลยไหม อ๋อคอนไม่ทุบไอ้นี่ให้กระจกบนบาทเข้าใจยัง
โอ้ยแดกกระจกตาย
<laughs>
น้องพลอยต้องอย่าเอาค้อนให้พี่เว้ย แล้วเราเอาค้อนทุบกระจก ไปน้องพลอยเลิกเล่นออก
เดี๋ยว เกมไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เนี่ยแบตเตอรี่อ่ะเอาไว้ทำอะไรได้วะ แล้วมันขึ้น achievement อะไรสักอย่างในแบตเตอรี่อ่ะ
Achievement อะไร
ไม่รู้ตืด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 มันขึ้นอะไรไม่รู้สักอย่าง
เขียนว่า
แบตเตอรี่เอาไว้ทำอะไรดีวะ น้องพลอยช่วยกันนึกดิแบตเตอรี่พอเอาไว้ทำอะไรได้บ้าง
ฮะ
แบตเตอรี่เอาไว้ทำอะไรได้บ้าง
เปิดทีวีป่ะ
ถุย มันเปิดทีวีได้อยู่แล้วทีวี
ทีวี
มันเปิดทีวีได้อยู่แล้ว
ทีวี
แบตเตอรี่ คิดได้ไงเนี่ยเอาแบตเตอรี่อุฝักบัวคิดได้ไงเนี่ย
เอาแบตเตอรี่เปิดทีวีดิ
ฉันเปิดได้อยู่แล้วทีวีอ่ะพ่อเปิดได้ไหม
ไหนลองเปิด
พี่เปิดบ่อยตายแบบไม่ต้องใช้แบตเตอรี่อะนะ ลูกมึงอย่าเพิ่งฆ่าตัวตายลูกมึงใจเย็น มึงกะจะฆ่าตัวตายอยู่เลย คนรู้สึกเนี่ยยังวิ่งวิ่งวิ่งไปฆ่าตัวตายอยู่เลยมึงต้องเข้า
เออ <laughs> ผักไหล
เอ้า ดันมันเข้าเฉยเลย อันนั้นยังไม่ได้ล็อกเลยลูกลูกไอ้ โอ้มึงตายไปเลย
<laughs> แดกแบตอร่อยนะพ่อ แดกด้วยกันไหม
ลูกเอากล้วยไป ไป <laughs> ไปเลยมึงต้องออกมานะ เฮ้ย ไอ้เจ้า
พ่อ
ไอ้เจ้า ไอ้เหี้ยลูก
พ่อกดตีหนูทำไม
ก็ เอาไปอีกแล้ว เป็นไร แม่ไปเลย
เฮ้ยเข้ามาได้เหรอ
แดกสบู่อีก เอา อยู่มาอยู่ที่จุดเดิม มาอยู่กันที่จุดเดิม นั่งเปิดปิดน้ำ มาคราวนี้เอาบ้างน้องพลอยเมื่อกี้น้องพลอยฆ่าตัวตายการปิดน้ำใช่ไหม เดี๋ยวคอยดูด้วยกันใครจะเปิดปิดน้ำได้เร็วกัน มาเลย
เอาดิ
มาเลยบอกเลยเป้าหมายมีจุดเดียวปิดน้ำมึงเป้าหมายกูเปิดน้ำน้องพลอยปิดน้ำไว้ทันแล้วกันมา
เอาเต้
ตราบใดที่ล็อกประตูไม่ได้อย่าหวังเลยจะรอด <laughs> มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้วไอ้ ไม่เป็นไรลูกมีพลังพิเศษกระโดดขึ้นได้ มา เอาเลยเอาเลย เอาเลย เอา พอเปิดปิดน้ำเอง ลูกก็ไม่ได้กดเลย
น้ำแม่งท่วมไวมากเว้ย แม่งผิดกับความเป็นจริงที่ผ่านความเป็นจริงแม่งกว่าจะท่วม ไอ้เหี้ย
ไปละไปหาอะไรกินก่อน
เฮ้ย ไอ้ลูกเหี้ยไหนมึงบอกจุดมุ่งหมายมึงมีจุดเดียวไง
ไม่ใช่เวลากินแล้วเรื่องมันจะลดเรื่อยๆเว้ย ดังนั้นแหละเราต้องกินก่อน ใช่แล้วให้พ่อเนี่ยหายามาแก้ช่วงเวลานั้นเนี่ยเราก็จะมาจมน้ำตาย นี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่ perfect เนี่ย perfect
โอ้ค้อนทุบหัวลูกได้ไหม
เดี๋ยว ดูคือมีค้อนหาดูไม่ไปละ เฮ้ย แบตเตอรี่มา ไอ้ เอาไว้จิ้มกับสายไฟก็ได้วะ กูไปละ เจ๊แนท มันได้ซ่อมมาแล้ว เจ๊ อะไรวะ เอาแล้วยาพ่อเหรอวะ โอ้กดใช้แล้วด้วยไหม จะเป็น เอาซ่อมเอาซ่อมเอาแบตเตอรี่ เอาแบตเตอรี่มันยืนไม่ได้ว่ะ มันให้ยูกับสโมก power dew
Smoke คืออะไรวะ
อะไร smoke week every day
Smoke weed every day
เดี๋ยว อ้าว มันต้องมีสักอย่างนึงมันฆ่าลูกได้แน่นอน อ้าวแดกกระดาษแดกกระดาษไปแล้วครับ F F F
เอ้ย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 
กำลังจะตายแล้ว ลาก่อนพ่อ
ตายไปเลย
ลาก่อน ลาก่อนพ่อ ลูกเฮีย ไอ้ลูกเวนไอ้ลูกเวน
กูไม่ผิดพ่อกูไม่ผิด
อะไรนะ
กูไม่ผิด
เฮ้ย มา
เกมมันมีสร้างให้ลูกตายพ่อ
ได้
ต้องเข้าใจ
ได้งั้นเดี๋ยวลูกจะตายอย่างเร็วเลยพูดเลย
ไอพ่อ
มาถึงกูแดกแบตก่อนเลย
ไอ้เหี้ย
อึบอึบอึบอ้าวดูเหมือนจะเจอของดี แดกแบตไปพอเจอซ่อมกูจิ้ม ถือซ่อมแล้วเดี๋ยวก่อน เอ้า ดับไฟทำไม แม่งเอ้ย
เอ้ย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 
อึบอึบอ่ะไอ้เก้าอี้หนูพ่อ มา แต่จะตายแล้วไม่มียามาช่วยจะตายแล้วกินไว้มันต้องเอายามาใส่
เออตายไปเลยอีห่า
แอะ